พามาดูเครื่องคอมสีชมพูก่อนส่งเลยนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเครื่องนี้สวยงามมากนะครับใช้ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยนะครับทำให้ CPU เย็นแล้วก็มีครับไฮไลท์เลยนะครับนี่บล็อกน้ำตัวระบายความร้อน CPU นะครับเป็นรูปหัวใจสวยงามมากแล้วก็จับคู่กับเคสตู้ปลานะครับตัวนี้ จุดเด่นก็คือนี่ครับ กรอบพัดลมจะเป็นคริสตัลนะครับเป็น เพชรนะสวยงามมากมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับแล้วก็นี่ครับไฮไลท์เลยนี่ครับการ์ดจอสีชมพูนะครับ Sakura Edition เป็นสีชมพูนะครับแล้วก็เนี่ยครับเป็นขอบขอบ เหมือนดอกซากุระกำลังลอยเลยนะครับแล้วก็มีนี่ครับรูปหมาป่าสวยงามมากครับดูเป็น gaming แล้วก็ดูตรงตาหมาป่าครับเป็นไฟนะแล้วก็ข้างล่างครับนี่พัดลมจะเป็นแบบ ไฟสีออกชมพูชมพูด้วยนะครับสวยงามมากๆเลยแล้วก็ถ้าใครมีงบหน่อยนะครับก็แนะนำให้เพิ่มออปชันตรงนี้เป็นพัดลมอีก3ตัวมันก็จะดูเต็มมากๆเลยนะครับส่วนสเปคนะจะเป็น CPU i5 Gen 12ผม i5 1240F นะครับเล่นได้แทบทุกเกมก็การ์ดจอเป็น RX 6650 XT นะครับบอกเลยว่าการ์ดจอใบนี้แรงมากสามารถปรับกราฟิกภายในเกมสวยที่สุดได้เลยนะครับเล่นลื่นภาพสวย นี่ แล้วก็สามารถต่อได้สูงสุด4หน้าจอนะครับผมต่อให้ดู2หน้าจอนะครับแล้วก็การปรับโหมดไฟนะก็สามารถปรับผ่านรีโมทได้เลยนะครับนี่ ปรับตามได้เลยนะครับเห็นไหมครับนี่ สวยงามมากหรือว่าเราจะปล่อยออโต้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นโหมดกระพริบตามเสียงก็ได้นะครับนี่ โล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 เป็นไงครับสวยงามมากครับแล้วก็เอาปรับเป็นโหมดชมพูนะครับนี่จะได้เข้ากันกับตัวเครื่องคอมนะครับสวยมากนี่เป็นกล่องการ์ดจอนะครับนี่ Sakura Edition 6650 XT แรงมากบอกเลยว่าเล่นได้ทุกเกมครับเครื่องนี้นอกจากเล่นเกมแล้วยังเอาไปตัดต่อวิดีโอหรือว่าจะสตรีมมิ่งได้หมดเลย ครับสวยงามมากแล้วก็แรมนะครับเป็นแรมสีขาวเข้ากันมากๆเลยครับกับเคสตู้ปลา นี่ก็เป็นชุดระบายความร้อนนะครับ สีชมพูเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับอยากสั่งประกอบคอมตู้ปลาสวยๆแบบนี้นะครับงบเริ่มต้นนะครับแรงๆแบบนี้สวยๆแบบนี้งบเริ่มต้นอยู่ที่ 30,000 นะครับหรือว่าใครมีงบต่ำกว่านี้ก็แจ้งได้เลยนะครับผมอยากได้คอมตู้ปลางบไม่เกิน 30,000 โอเคเดี๋ยวจัดให้ผมความแรงก็จะลดหลั่นลงมาความสวยก็จะลดหลั่นลงมานะครับก็ตามงบมาแล้วก็ความต้องการเลยนะครับถ้าสนใจก็ทักเพจ adpok มาได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับมีโปรโมชั่นอยู่จะส่งฟรีทั่วไทยครับผมประกันเต็มที่มีบริการหลังการขายนะครับสวัสดีครับ